ตำบักหุ่งครับ ตำข้าวปุ้นครับผม ตำข้าวปุ้นยั่วๆ จ้า นี่จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินเลยเด้อจ้า สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ น้องเอมาแล้วครับผม มื้อนี้มากินซั่วข้าวปุ้นอีกแล้วพี่น้อง กินไม่ได้กะกินแต่ซั่วข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ ห่างหาย <laughs> ห่างหาย บ่แม่นห่างหาย <laughs> ห่างหายไปโดนพี่น้อง หลายมื้อแล้วบ่ได้พ้อพี่น้องครับผม เราขอสวัสดีพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ จากใจน้องเอครับผม ปิดพัดลมเนี่ย เดี๋ยวน้องเอปิดพัดลมก่อน ลมมันพัดเข้ามา ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง บ่ได้หายไปไสเด้อ หัวแต่แล้วงานมิสแกรนด์ครับ ก็เลยฟ้าวอัดมาหาพี่น้องนี่แหละครับผม เป็นจังใดน้อ อยู่ดีสำบายกันบ่น้อ ถ้าอยู่ดีสำบาย คิดฮอดคิดถึงน้องเอเด้อครับ มื้อนี้กินซั่วข้าวปุ้นครับพี่น้อง นี่ ซั่วข้าวปุ้นยั่วๆ จ้า เอามือลุยเลย มาแจงมา แซ่บ ยังมั่วเนาะ บอกนะ ปิดไฟตรงนี้ฉันเนี่ย ห่างหายไปโดนพี่น้อง บ่ได้ติดตามในโซเชียลเลย บ่ได้เข้ายูทูบเลยครับ ก็มีหยังหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างเนาะ ให้ได้พ้อได้เห็นพี่น้อง กะเบิ่งกันไปละครับ กะเบิ่งเอา คิดเอา เฮาก็เป็นคนนอกเนาะ กะบ่เว้านำเพิ่น ให้ครอบครัวเพิ่นเคลียร์กันเอาครับ เฮาก็ได้แค่ฟัง แล้วก็รับฟัง แล้วก็ศึกษากันเบิ่ง ยังไม่ไปใส่ กะจากที่เอสัมผัส กะเว้าสุดเนาะ อันนี้ก็น้องสาว ไอ้เพชรสาวมนเนี่ย ก็เป็นคนผู้หนึ่งแหละครับ ที่ซัพพอร์ต แล้วก็เป็นห่วงทุกคนที่อยู่ในแก๊งอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ บ่เคยว่าพอไป พอหาแล้วสิหยุดสิหายไปจั่งซี้นะครับ มีแต่เอนี่แหละครับที่บ่ได้ติดต่อเพิ่นไป เพราะว่ายากงาน อันนี้ก็แล้วแล้ว แต่ก็คือพอจะมาเปิดเบิ่งมื้อนี้ก็เลยเป็นได้ยินกระแสหลายอย่าง ก็บ่พาดพิงถึงไผนะครับ แต่ว่าเฮาสิเว้า น้องเอจะเป็นอีกผู้หนึ่งที่จะเว้าเรื่องสาวมนกับบ่าวเพชรแค่นั้นนะครับ น้องเอจะบ่พาดพิงไปหาไผ เดี๋ยวเว้าสู่ฟังว่าสาวมนเป็นจั่งใดซื่อๆ จากที่เคยสัมผัสมาสินะครับ เฮ้ย น้องว่า
ช่วงนี้คือบ่มีปลาแดก มันหอมปลาแดกมาก
ก็เป็นน้องก็เป็นอ้ายผู้หนึ่งแหละครับ ที่ดีที่สุดที่เคยคบมาแล้วก็ บ่ได้ไปย่องนะครับ ก็แค่อยากมาปกป้องน้อง สิ่งครอบครัวเขา ก็เป็นเรื่องครอบครัวเขาสินะครับ แต่ว่าน้องเอจะออกมาเว้าว่า น้องมนก็มาปรึกษาหลายเทื่อ ว่าสิเว้าดีบ่ คือคักแท้ อันนี้น้องเอบ่ได้มาเกาะกระแสเพิ่นนะครับ แต่ว่าน้องเออยากมาปกป้องน้อง ซื่อว่าน้องเป็นคนดีผู้หนึ่ง เรื่องราวของเขาเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับ น้องเอบ่ได้ไปอยู่นำเขา บ่ได้รู้นำเขา แต่น้องสิมาปรึกษาตลอด ก็ให้กำลังใจกันนะครับ ผู้ใดเป็นจั่งใดก็รู้อยู่เนาะ ว่าเป็นจั่งใดแบบใด เฮาก็เป็นคนนอก เฮาก็ได้แค่เบิ่ง ซุมใดบ่ฮัก บ่โอเคกับเขาก็บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องมาเว้า บ่ต้องวิจารณ์ บ่ต้องมาด่า ผมก็คิดว่าสิ่งที่น้องมนเฮ็ดน่ะ มันก็ถูกแล้วล่ะ น้องมนคิดดีแล้ว ถึงออกมา หรืออาจจะเหลืออดแล้ว ถึงออกมาเว้า ก็ฟังหูไว้หูล่ะพี่น้องครับ เฮาก็ได้แค่ให้กำลังใจกัน อย่าไปด่า อย่าไปพาดพิง ว่าแท้ที่สุดแล้วเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกัน สายเลือดตัดบ่ขาดดอกครับ เฮาแค่ได้มาเบิ่งมาให้กำลังใจ แม่นสิ ป่วยล้มป่วยนอนเสื่อล้มเสื่อนอนหมอนก็เลยเบิ่งกันคือเก่าเฮาก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งนำเขาเจ้าดอก เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ครอบครัวเพิ่นเคลียร์กันเอาให้ครอบครัวเพิ่นคุยกันเอา บ่ต้องไป เผือกนำเพิ่น มาตอนนี้นะครับเอออกมาให้กำลังใจน้องม่นกับไอ้เพชร กะให้ต่อสู้ต่อไป สู้ไปหลายๆอย่างอ่ะ เชื่อว่าฟ้ามีตา คนดีทำดีต้องได้ดี ก็ได้ดีทุกมื้อนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากเลยล่ะ แม่นบ่อ้าย เนาะอีหล่าเนาะ เนาะหล่าเนาะ ขอว่าทุกข์บ่ยาก มีเงินกินเงินใช้ อยากกินหยังก็ได้กินเนาะอ้าย อยากไปเที่ยวไสก็ไป หอบลูกหอบเต้า หอบเมียไป บ่ต้องคิดหยัง คิดว่าเพิ่นมาหาเออุดรนะครับว่าสินอนก็บ่นอน กลับรถกลับไปมุกดาหารอีกแล้วคิดว่าใจปานใดเอาคน โอ้ยเงือดไหล ก็ ไม่ได้คิดหยังหลายครับ ให้ทุกคนเบิ่งด้วยวิจารณญาณ เบิ่งด้วย ความเป็นกลาง ก็เอพอสิรู้อยู่ว่าแบบใดจั่งใด เพราะว่าสาวมนกับปรึกษาตลอด ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจสาวมนบ่าวเพชรเด้อ เป็นไรน่ะ
มันบ่ได้เสียเงินมันกินมา
แซ่บบ่มื้อนี้มันเปรี้ยวหวานเนาะ
แบบ ปลาร้านัวเนาะ แล้วแต่ลางมื้อคือว่าน้ำปลาร้ากัน แล้วแต่ลางเที่ยว แต่ว่าหันร้านพักเนาะรอบก่อน รอบนี้แซ่บ
พี่น้องมากินข้าวนำกัน
แซ่บนัว
น้องเอไปกินตรงเด้อ สวยจ้า สวยเจ้าของนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะว่ากินตรง กินน้ำมูกก็กินตรงสินะ
เราก็ยังจาน
อีสานจ้า เดี๋ยวสิมาด่ามาอีก กิน แซ่บ ตำฮักอุดร แวะมาเลย หรืออยู่ว่า น้องเออยู่ร้านประจำแล้วครับ แวะมาเด้อ เจ๊ก็ฝากร้านตำฮักให้นะครับ แล้วก็ขอส่งแรงใจให้กับน้องมนต์บ่าวเพชรเด้อ สู้ต่อไปอ้าย สู้ต่อไปเนาะล่ะเนาะ ผู้ใดที่มันเว้าให้เฮา มันเฮ็ดให้เฮา มันก็เข้าตัวมันเองอีหล่า อยู่สวยๆ มันยังแบบ ทำไมเหรอ <laughs> เอาละพี่น้องไปแล้วครับ 10 กว่านาทีแล้ว มาโซ่ยเบอร์ซื้อหาคิดฮอด ให้กำลังใจสาวมนต์บ่าวเพชร เกาะกระแสข่าวดังหน่อยนะครับ น้องเอไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย คิดฮอดเด้อ ได้ยินบ่ คิดฮอดเด้อ บ๊ายบาย